ครูยอมรับนะคะแล้วก็ครูทุกท่านนะคะที่ ดุที่ว่าที่เตือนที่ตี นะคะไม่ใช่เพราะเกลียดนะ ไม่ใช่เพราะเกลียดนะคะเมื่อใดที่นักเรียนทำผิดหรือว่านักเรียนทำไม่ถูกต้องครูก็จะตักเตือนแล้วก็บอก นะครูไม่เคยตีเพื่อที่จะระบายอารมณ์หรืออะไรทั้งสิ้นครูแค่อยากให้นักเรียนเป็นเด็กดีนะคะและนักเรียนก็จะได้จำในสิ่งที่ครูบอกครูเตือนไว้ว่าทีหลังนั่นคือสิ่งที่ไม่ดีหนูอย่าทำนะคะเพื่อที่จะได้ฝึกนิสัยนะคะแล้วก็การปฏิบัติตัวที่ดีเพื่อที่หนูจะได้ออกไปในสังคมอย่าง อย่างมีคุณภาพนะคะแล้วก็จะได้เป็นลูกที่ดีแล้วก็เป็นเป็นลูกศิษย์ที่ดีของคุณครูทุกๆท่านในระดับมัธยมแล้วก็เป็นศิษย์ที่ดีของอาจารย์ในระดับมหาวิทยาลัยต่อไปแล้วก็เป็นคนที่ดีของสังคมค่ะ นะ
ขอบคุณคุณครูครับ อ้าวต่อไป เราได้ฟังความคุณครูความในใจของคุณครูแล้วใช่ไหมลูกว่าที่ครูเฆี่ยนครูตีไปเนี่ย ด้วยความรักนะไม่ได้ครูตีครูไม่ได้ตีเพื่อระบายอารมณ์เกลียดใครคนใดคนหนึ่ง นะครับ ครูรักครูจึงถ้าครูไม่รักเราไม่ห่วงเราครูไม่ตีหรอกครับ ครูยอมเจ็บมากกว่าเธอนะ ที่ครูเฆี่ยนเธอเธอก็อย่างมากก็แค่แค่ร้องร้องเดี๋ยวก็หายแต่คุณครูเจ็บมากกว่าเธอนะครับครูไม่ได้ร้องต่อหน้าเราหรอกครับครูเข้มแข็งต่อหน้าพวกเราไม่ได้ร้องเราร้องไป แต่ครูกลับไปร้องลับหลังเธอเชื่อไหม เธอไม่เคยเห็นครูร้องนะครับ ครูร้องลับหลังพวกเราเราเคยเห็นนั่งไหมลูก เสียใจที่ครูเฆี่ยนตีครูไม่เคยเฆี่ยนไม่เคยตีลูกนักเรียนครูไม่เคยลงโทษบางคนนี่อย่าว่าแต่เฆี่ยนตีเลย ว่านักเรียนมาแรงๆครูก็ไม่เคยว่าแต่เมื่อครูว่าขึ้นมาเนี่ย ครูก็เสียใจนะครับ แต่คุณครูมาปลื้มใจนิดหนึ่งว่าที่ครูทำไป ครูทำด้วยความรักใครไม่เห็นก็ตามใจความรักความปรารถนาดีที่ครูมีต่อพวกเราทั้งหลายนะครับอ้าวหลังจากเราได้ฟังความในใจของคุณครูแล้ว